ก้อยปลาวาฬใส่ได้ใส่ได้
เฮ็ดหยังกินน่ะ เฮ็ดหยังกิน
ว่าฝนตกเขาลูกปลาวาฬบืนขึ้นมาว่าเขาขังไว้เขาสิ เฮ็ดลูกปลาวาฬสู้กินมื้อเนี่ยได้ปลาวาฬ
ปาด
ลูกปลาวาฬลูกปลาวาฬเคยกินบ่
บ่
เออเดี๋ยวสิเฮ็ดสู้กิน รับรองอร่อยแน่ รอสักครู่ หากินยากเด้ สำใดสำนึงบ่ได้กินได้คันฝนบ่ตกมา ซอยพริกซอย ตะไคร้ใส่จักหน่อยหนึงมันจั่งสิแซ่บ บางคนเอิ้นหัวคิงไคซั่นนะ สมัยเก่าเพิ่นเอิ้นหัวคิงไคสมัยนี้ ตะไคร้ตะไคร้ ใส่บักนาวนำจักหน่อยหนึ่ง ออก ส้มๆเผ็ดๆจักหน่อยหนึ่ง
ใส่ปลาวาฬน่ะ
เด้
มา ปลาวาฬของแท้
พู้นน่ะ ตรงนี้เลยลูกปลาวาฬนั่นน่ะ กินง่ายๆ ไม่ต้องไปยุ่งยากมากมาย กินแค่ยำปลาวาฬก็พอแล้ววันนี้ จวด
กินง่ายแท้
บีบมะนาวหับจักหน่อยหนึง ก้อยปลาวาฬหุ่นละ ใส่น้ำปลาลงจักหน่อยหนึง ใส่หลายบ่ได้ดอกมันอยู่ในทะเลมันสิเค็ม เป็นไดน่ากินบ่
อืมน่ากิน
ส่วนนี้เราเก็บเอาอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ ไปใส่ ก้อย ปลาวาฬ ก้อยลูกปลาวาฬก้อยลูกปลาวาฬ ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วปลูกไว้พอได้กิน โรยไปเลยสะระแหน่บ้านเรา ปลอดภัย จาก สารเคมี เป็นไงครับ น่ากินปะ ยำลูกปลาวาฬยำลูกปลาวาฬหรือว่าก้อยลูกปลาวาฬ แล้วแต่คนสิเอิ้นครับ แซ่บแท้ๆละมื้อเนี่ยลองชิมมึงดูเป็นไง ก้อยปลาวาฬหน่อยอะ
อ๋อคือปลากระป๋อง
ฮะ
ปลากระป๋องเหรอ
ปลาปองไหนก็บอกว่าปลาวาฬนี่แหละ เนี่ย ผู้ชายคือปลากระป๋องมาที่
อืม
หอยคือว่าแต่ว่าจะกินก้อยปลาวาฬแซ่บๆนะวะ
ได้สองชิ้นเลยได้สาม
แซ่บพริกนี่กับแซ่บ หน่อไม้ต้มมาแซ่บ หวานๆดี สมพักเนี่ย ไม่ได้กินโดนแล้ว คนขายแล้ว มาแล้ว บ่ได้ขั้น แล้วว่าเราเจ็บขาท่านว่า แล้วเพิ่งเช้าน่ะเพิ่งขั้นมาขายน่ะ หน่อยๆเผ็ดที่กันมาพริก
อืม
หน่อยๆว่านที่บ่เผ็ดตักใส่บักนั่น วือๆขึ้นได้ปะ
เล็กพริกขี้หนู
อืม
อืม
ก้อยปลาวาฬใช้ได้ใช้ได้